เสี่ยวเฟย
คุณมานั่งก่อน
เออ เออ
ฉันจะถอดเสื้อให้อย่าขยับนะ
เออ เออ อืม
มานี่มา
อืม เออ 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 เสี่ยวเฟย เชื่อผมเถอะ พวกเราไม่มีทางหรอก เชื่อผม
สิงจือจือคุณเป็นอะไรกันแน่ฮะ ดื่มจนเมาแล้วมาหาฉัน สิงจือจือตื่นสิ สิงจือจือ ฉินเฟย เธอกลัวคำสัญญาจะเปลี่ยนไป กลัวสิ่งดีๆจะผ่านไป กลัวไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เพราะเชื่อว่าบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เลยปากไม่ตรงกับใจทำไปไม่ต้องการ เมื่อเผชิญกับคำสัญญาจึงลังเล ฉินเฟย อย่าเป็นคนขี้ขลาดอีกเลย
You are the one，想你融进我呼吸，想着你，也许能鼓足勇气，轻声说想你。You are the one，想你轻唤我姓名，想抱你，感受我心跳，迎合着你频率，想着你，我的心，我确定。
อืมอืมอืม
เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
งั้นก็กินเยอะๆนะ นี่เป็นของขึ้นชื่อเลยล่ะ
อืม อืม
<laughs> สิงจือจือ
อืม
นี่ถ้าหากฉันไม่รู้เรื่องนั้น คุณก็ไม่คิดที่จะบอกความจริงกับฉันใช่ไหม
ความจริงอะไรอะ คุณจะไปไหนน่ะ
สารภาพรัก
ฮะ
ครั้งนี้ฉันจะสารภาพรัก
เอ่อ
สิงจือจือ พวกเราคบกันเถอะ
เฮ้ย
ยังนั่งนิ่งอยู่ทำไมไม่มาเหรอ
อ๋อเอ้ยโอ้
คุณไม่ได้หลอกฉัน ที่นี่สวยจริงๆ คุณว้าวุ่นมาตลอด ยังเป็นญาติทหารกองหนุนไหม
ใช่
งั้นฉันจะบอกคุณว่า
ฮะ
คุณผ่านโปรแล้ว สิงจือจือ พวกเราคบกันได้ไหม
จริงอะเหรอ
ก่อนนี้คุณพูดกับฉันเยอะมาก ฉันคิดมานานแล้ว ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอแค่คนนั้นเป็นคุณ ฉันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใดๆ หรือปัญหาใดๆ ขอแค่ได้อยู่กับคุณ ฉันจะเผชิญอย่างกล้าหาญ
อืม
บางทีครั้งนี้เราอาจจะอยู่ด้วยกันไปนานๆ
ไม่ไม่ไม่ใช่บางที ต้องได้แน่นอนต่างหากล่ะ
所有的意义，在我眼底只是你，从未对你说明，从未那么坚定。You are the one，想你融进我呼吸，想着你，也许能鼓足勇气，轻声说想你。You are the one，想你喜欢我姓名，想抱你，感受我心跳，迎合着你频率，想着你，我的心，我决定。
ทำไมตัวร้อน
ตอนบ่ายถ่ายฉากตากลม แล้วก็รีบมาหาคุณ คุณว่าไงล่ะ สิงจือจือ ฉันจริงจังนะ
ฮะ
ที่คุณเคยพูดว่าการพัวพันเชิงควอนตัม ชะตาฟ้าลิขิต ฉันคิดจริงจังแล้วนะ เพราะว่าฉันนึกขึ้นได้แล้ว
เป็นยังไงบ้าง อดทนไว้นะผมจะช่วยคุณเอง เออคุณชื่ออะไรอะ ฮะ
ฉินเสียวเฟย ตอนอยู่ฝรั่งเศส คุณเคยช่วยฉัน วันนั้นคุณกระโดดเข้ามาช่วยฉัน ก็เหมือนกับตอนนั้น ฉันนึกออกหมดแล้ว คุณช่วยฉันเอาไว้อีกครั้ง บางทีคุณอาจพูดถูก สวรรค์กำหนดโชคชะตาให้พวกเราได้พบกันเสมอ ต้องเป็นเพราะพรหมลิขิตของเราแน่ๆ ฉันอยากจะเชื่ออีกครั้ง ว่าคุณจะไม่จากฉันไป เชื่อว่าคุณคือคนที่สวรรค์ทิ้งเอาไว้ให้ฉัน สวรรค์ยึดพ่อของฉัน ยึดบ้านฉัน ก็ควรจะชดเชยอะไรให้ฉันหน่อยสิ
นอนเถอะ ฉินเสียวเฟย ในที่สุดคุณก็นึกออกแล้ว เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อในโชคชะตา แต่มันพาคุณมาหาผมครั้งแล้วครั้งเล่า โชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปแล้ว หวังว่าจะผ่านไปหมดแล้วนะ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง ผมจะไม่ไปจากคุณ
ว้าว คุณหล่อมากเลยอะ
คุณหล่อมากเลยค่ะ
หมอสิงห์นี่มันเกิดอะไรขึ้น ให้ช็อกโกแลตทุกคนแต่เช้า หวานไปปะ
อะไรกันครับ วันนี้เป็นวันพยาบาลนะ ผมอยากให้ช็อกโกแลตทุกคน เดี๋ยวเครื่องดื่มก็มาถึงแล้ว ทุกคนไปรับกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะหมอสิงห์
ขอบคุณค่ะหมอสิงห์
ไม่เป็นไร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 
คุณมีความสุขขนาดนี้ มีข่าวดีหรือไง แฟนคุณกลับมาแล้วเหรอ
อะไรกัน ผมคิดว่าทุกคนลำบากกันขนาดนี้ ผมก็เลยแจกช็อกโกแลตให้ทุกคนเป็นรางวัลยังไงเล่า
อ๋อ
<chuckles>
ก็คนนั้นไง ใช่คนนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาช็อกโกแลตเถอะ <chuckles>
ฮะ สิงจือจือตัวดี
เอาน่า
มีเจ้าของแล้วยังจะอ่อยมั่วซั่วอีก
ตามสบายเลย ไม่ต้องเกรงใจแต่รสชาติเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
มีหน้าถึงไม่ตอบวีแชทฉัน
แต่ละอันไม่เหมือนกันเลย
มาจีบสาวอยู่นี่นี่เอง
ลองดูนะ
และยังกล้ามาพูดว่าคิดถึงฉันทั้งวันทั้งคืนอีกโกหก
ลองดู เอาเลย เอาเลยไม่ต้องเกรงใจหยิบได้เลย เดี๋ยวเครื่องดื่มก็มาแล้ว
ชะ
แป๊บนึงไปทำงานก่อนนะบ๊ายบาย
ได้ค่ะหมอสิงห์ขอบคุณค่ะ หมอสิงห์ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะหมอสิงห์
ฮะ ฮะ อืม ฉันยืนตรงหน้าคุณตั้งนาน คุณเอาแต่มองพยาบาลพวกนั้น
อ๋อ
ไม่มองฉันสักนิด คุณนี่จริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอา คุณอยู่ที่ไหน มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ก็ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก็ไหนคุณบอกว่ากลับพรุ่งนี้ไงเล่า
พอดีฉันเลื่อนวันกลับน่ะ
อ๋อมาผมจะเลี้ยงข้าวนะมา
ปล่อยฉันไม่ไปช็อกโกแลตแจกหมดแล้วฉันจะกินอะไรได้
โถ่
ไหนบอกมาสิทำไมซื้อช็อกโกแลตให้พวกเธอ
ฟังผมก่อนนะ วันนี้เป็นวันพยาบาลผมเลยให้ช็อกโกแลตพวกเธอวันพยาบาลจะไม่ให้อะไรเลยก็ไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะฮะ
อืม
<laughs> คือว่าอย่าหึงได้ไหมฮะอย่าหึงเลยนะนะนะ
ฉันจะหึงทำไมล่ะ
นี่ ยังหึงอีกเหรอ ยังหึงใช่ไหมเฮ้ยนี่
เอาล่ะเอาล่ะพอแล้วพอแล้วจะทำอะไรน่ะคนเยอะแยะนะ
เอาล่ะ ไม่หึงแล้วใช่ไหมฮะ
อืม